สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มีรถไถมานำเสนอเช่นเคยนะครับ เป็นฮิโนโมโต้นะครับ ยี่สิบสาม แรงนะครับ คานเหลี่ยมหัวฉีดเฉียงนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ถังฉีดยานะครับ เข้าร่องข้าวโพดนะครับ ร่องอ้อยนะครับ ยี่สิบสาม แรงนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ ถังฉีดยาขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ อันนี้อ่า ก็ได้แปลงเป็นใส่กองเปียกมาแล้วนะครับ เป็นกองเปียกน้ำมันแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย เครื่องแน่นๆนะครับ เครื่องแน่นๆไม่มีไอระบายนะครับ เสียงเครื่องเพราะมากเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย อ่าหม้อน้ำน้ำวนดีปกตินะครับ อ่า นี่นะครับ ถังฉีดยานะครับ อ่า เดี๋ยวลองปั่นดูนะครับ เดี๋ยวต้องเหยียบคลัตช์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ต่อมาเป็นสามหัวนะครับ มองเห็นละอองน้ำนะครับ อ่า นี่นะครับ แต่ว่าก็ยังจะมีสายต่อออกมาอีกได้นะครับ ต่อไปอีก ข้างละสองหัวก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย ปั๊มฉีดยาทำมาตรฐานนะครับ แท่นติดตั้งแบบอย่างดีครับ ยอยขึ้นมาปั่นอย่างดีเลย ระบบไฮดรอลิกก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า นะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะครับ พอดีมือหนึ่งถ่ายไม่ค่อยถนัดนะครับ อึ๊บ อ่า ไฮดรอลิกขึ้นไวนะครับ เดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ slow นะครับ อ่าเข้าเกียร์ slow เดี๋ยวลองปั่นฉีดยาไปด้วย อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องฉีดยาแรงปั๊มฉีดยาแรงมากเลยนะครับแป๊บเดียวถนนเปียกหมดแล้ว ขายถูกๆครับขายในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับขายถูกๆครับเครื่องดีครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ